วันนี้เนี่ยเรนขับรถพาเพื่อนๆข้ามจากสิงคโปร์มาที่ Malaysia นะคะ ตอนนี้เรนอยู่ที่ Johor ค่ะ จะบอกว่าที่เนี่ยคือคนสิงคโปร์ชอบขับรถข้ามมาตอนช่วง weekend เพราะว่าของที่เนี่ยมันจะถูกนะคะ แล้วก็แบบมีที่เที่ยวอ่ะเนาะ ก็น่าจะเข้าใจกันดีเพราะว่าสิงคโปร์มันเป็นประเทศเล็กๆนั่นเอง ก็วันนี้นะคะ เรนพาเพื่อนๆมาคาเฟ่ที่ Johor แล้วก็เดี๋ยวหลังจากคาเฟ่เนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆไปเล่นโกคาร์ทกันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นอาจจะแบบ หาอะไรกินหรือไม่ก็ช้อปปิ้งอย่างนี้นะ ข้ามมาที่มาเลนะ ต้องกรอกฟอร์มด้วยนะคะ เพื่อนเดี๋ยวเรนจะโชว์เป็นอ่ะเป็นลิงก์อันนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าใครจะข้ามมาที่ Malaysia นะคะ จะต้องกรอกฟอร์มอันนี้ด้วยนะ อารมณ์เหมือนแบบเป็นออนไลน์ arrival card ของเขานะคะ นี่เรามาถึงคาเฟ่แล้ว
Temperatures. It even tells you.